วิธีป้องกันลูกชายนะครับจากยาเสพติดนะครับเชื่อว่าใครหลายคนนะครับใครที่มีลูกชายก็มักจะเป็นห่วงลูกนะครับลูกจะไปติดยาเสพติดไหมก็ตามครับโดยเฉพาะสมัยนี้เนี่ยยาเสพติดเนี่ยหาง่ายมากนะครับแล้วก็เราก็อย่าไปคาดหวังนะครับว่าแบบทางหน่วยงานราชการหรืออะไรตำรวจหรืออะไรจะไปช่วยป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นด่านแรกที่เราจะช่วยป้องกันลูกให้ห่างไกลจากยาเสพติดก็คือสถาบันครอบครัวนะครับหรือไม่พ่อกับแม่ครับเพราะฉะนั้นมันมีวิธีนะครับในการป้องกันสิ่งนี้ครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยผมเคยครั้งหนึ่งครับคือพ่อแม่ส่งไปโรงเรียนหนึ่งนะครับคือเขาก็ไม่รู้หรอกครับว่าโรงเรียนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็มีเหมือนกับว่ามียาเสพติดเต็มโรงเรียนเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นเหมือนเป็นโรงเรียนกินนอนแล้วก็เด็กเสพยาเสพติดเต็มไปหมดเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมเนี่ยไม่ได้ย่ามกลายเข้าไปในดงยาเสพติดหรือไม่คิดจะสูบบุหรี่ไม่คิดจะไปยุ่งกับกัญชาหรืออะไรก็ตามวันนี้ผมจะมาถอดแบบนะครับว่าอะไรที่ทำให้เด็กผู้ชายเนี่ยจะพ้นจากยาเสพติดได้เลยนะครับลองเอาไปทำดูแล้วก็จะได้เป็นด่านในการป้องกันนะครับช่วยให้ลูกพ้นจากยาเสพติดเพราะว่าถ้าเขาสามารถพ้นในช่วงนั้นได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะห่างไกลจากสิ่งนั้นไปตลอดชีวิตเลยครับอันดับแรกครับ6ปีแรกเนี่ยคือให้ความสำคัญกับการที่เติมเต็มนะครับเพศตรงข้ามให้กับเขานะครับเพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยก็จะมีความแบบมันมีพลังงานเพศชายที่สูงมากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาต้องการเพศหญิงมากๆครับหลายๆคนนะครับมักจะมีปัญหาคือตรงที่ว่าเด็กผู้ชายที่กำลังอยู่ในวัยเติบโตเนี่ยต้องการแม่มากๆและสุดท้ายแม่ออกไปทำงานนะครับเพราะนั้นต้องระวังนิดนึงครับบางบ้านเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเนี่ยแม่อาจจะต้องอยู่ใกล้กับลูกชายเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะ6ปีแรกนะครับเด็กผู้ชายเนี่ยถ้าเป็นไปได้จะต้องหาผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยมาประกบแบบ1ต่อ1แบบอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างกรณีของผมเนี่ยผมเหมือนเป็นลูกชายคนเล็กของบ้านเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่อยู่กับผมแทบจะตลอดเวลาถึงแม้จะมีน้องสาวแต่ว่าแม่ก็จะดูแล take care ผมอย่างดีทำให้ผมเนี่ยเหมือนรู้สึกเติมเต็มความรักจากแม่หรือจากเพศตรงข้ามครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยพอเราโตขึ้นเนี่ยเราจะไม่รู้สึกกระหายที่จะแบบไปติดยาเสพติดนะครับเพราะว่าคนที่มักจะติดยาเสพติดเนี่ยก็คือคนที่เหมือนกับว่ามีอารมณ์เหมือนผิดหวังความรักหรือเรียกร้องความรักแล้วก็พอความรักไม่ถูกเติมเต็มเนี่ยก็จะไปพึ่งพายาเสพติดแทนนะครับข้อที่2เนี่ยนี่สำคัญมากครับคือต้องทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่มีเป้าหมายนะครับการที่เขามีเป้าหมายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะตัดทุกสิ่งออกไปเลยโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นนะครับที่เข้าไปสู่วัยที่แบบว่า10ขวบขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีอารมณ์ทางเพศแล้วและอารมณ์ทางเพศที่ไม่ถูกเติมเต็มเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนพลังงานลบๆแล้วก็ทำให้เขาต้องไปเสพยาเพื่อทำให้ลบอารมณ์ทางเพศเพราะว่าอารมณ์ทางเพศพอไม่ถูกปลดปล่อยก็จะกลายเป็นพิษนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเด็กคนหนึ่งที่มีเป้าหมายเนี่ยเขาจะตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปเลยอย่างตอนนั้นเนี่ยผมมีเป้าหมายอย่างเดียวเลยตั้งแต่อายุ7ขวบคืออยากเข้าเรียนวิศวะจุฬานะครับเพราะว่าพอผม ตั้งเป้าว่าอยากไปเข้าเรียนวิศวะจุฬาสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรารู้ตัวเลยว่าถ้าเราอยากเรียนเก่ง ถ้าเราอยากเป็นที่หนึ่งถ้าเราอยากไปสู่จุดสูงสุดของชีวิต ยาเสพติดจะเป็นทำให้เราไม่ไปถึงตรงนั้นนะครับเพราะนั้นมันสำคัญมากครับที่เด็กคนหนึ่งจะต้องมีเป้าหมาย โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นจะต้องมีเป้าหมายว่ายังต้องอยากเรียนโรงเรียนที่ดี จะต้องอยากเรียนในที่ที่ดีที่สุดนะครับถ้าเขามีเป้าหมายแล้วก็เขาเชื่อได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ต่อให้ยาเสพติดมาวางตรงหน้าเขาก็จะไม่สนใจเลยเพราะเขารู้ว่าสิ่งสำคัญกว่านั้นคือ ถ้าเขาได้เป้าหมายนั้น เพราะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่พ่อแม่จะต้องสนับสนุนนะครับเกี่ยวกับความรู้สึกให้เด็กแบบว่ารู้สึกอยากจะไปสู่จุดที่ดีที่สุดสู่จุดสูงสุด สู่จุดที่เขาชอบนะครับเพราะนั้นสำคัญคือพ่อแม่จะต้องไม่บังคับเขาอนุญาตให้เขาได้ทำสิ่งที่รักอนุญาตให้เขามีเป้าหมายนะครับถ้าวันหนึ่งลูกมีเป้าหมายไว้ใจได้ระดับหนึ่งเลยว่าเขาจะไม่ไปย่ามกลายกับยาเสพติดเลย ข้อที่3นะครับคือต้องส่งเสริมให้เขาเนี่ยปลดปล่อยพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือดนตรีหรืออะไรที่เป็นสันทนาการครับคือบางทีพ่อแม่หลายคนเนี่ยพยายามนะครับที่จะแบบว่าเอาแต่การเรียนให้ลูกยัดเยียดเรียนให้ลูกส่งเรียนพิเศษหรืออะไรก็ตาม หลักการก็คือว่ายาเสพติดมันจะมาคลายเครียดนะครับจากความเครียดของเด็กไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับหรือการผลสอบที่ไม่ได้ หรือการอกหัก หรือการผิดหวัง หรือการถูกดุจากพ่อครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กเครียดพอเด็กเครียดเด็กก็จะหาทางผ่อนคลายโดยใช้ยาเสพติดแต่ถ้าเกิดเขาเนี่ยมีสันทนาการของเขาไม่ว่าจะเป็นกีฬา ไม่ว่าจะเป็นดนตรี ไม่ว่าจะเป็นการละเล่นอะไรต่างๆครับการเล่นเกมอะไรที่ดีสนับสนุนสมอง IQ หรืออะไรก็ตาม ก็จะทำให้เขาปลดปล่อยพลังงานส่วนที่เหลือ แล้วก็ลดความเครียดที่เกิดจากการเรียนนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่หลายคนบางทีไปยัดเยียดการเรียนทำให้เครียดพอเครียดก็ไปใช้ยาเสพติดนะครับหรือไม่บางคนก็ไม่สนับสนุนให้เล่นกีฬาเพราะว่ากลัวเสียเวลาการเรียนหรืออะไรก็ตามมันสำคัญมากครับที่เขาจะต้องได้เล่นกีฬาอย่างตอนผมเนี่ยผมชอบเล่นฟุตบอลนะครับเพราะนั้นแค่ผมเล่นฟุตบอลผมก็หมดพลังนะครับโดยเพราะพอเราอยากเล่นกีฬาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรารู้สึกเลยว่าถ้าเราไปเล่นยาเสพติดเนี่ยจะทำให้การเล่นกีฬาของเรามีปัญหานะครับเพราะนั้นพอเด็กคนหนึ่งมีกีฬาอยู่ในใจครับไม่ว่าจะเป็นกีฬามวยเทควันโดฟุตบอลแบดมินตันหรืออะไรก็ตามขอให้เขาได้เล่นขอให้เขาสนุกขอให้เขาได้แข่งขันขอให้เขาอยากเอาชนะนะครับแล้วก็ถ้าเราสนับสนุนเขาจะทำให้เขาเนี่ยไม่ได้สนใจยาเสพติดเลยเพราะนั้นสิ่งสำคัญ 3 อย่างนะครับคือ 1 เติมเต็มความรักให้เด็กผู้ชายนะครับผ่านผู้หญิงที่เขาผ่านแม่หรือผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่นะครับอันดับ 2 ก็คือการที่เขามีเป้าหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาหรือเป้าหมายเกี่ยวกับการทำงานหรืออะไรก็ตามอันดับ 3 คือการที่เขาได้มีกิจกรรมครับไม่ว่าเป็นกีฬาหรือดนตรีนะครับถ้ามี 3 สิ่งนี้ผมรับประกันได้เลยว่าลูกของคุณจะห่างไกลยาเสพติดนะครับถ้าเกิดใครนะครับที่มีปัญหากับลูกนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงคนไหนนะครับที่มีปัญหาความพันกับสามีตัวเอง แล้วมีปัญหาความพันกับพ่อจะทำให้ปัญหานั้นลงไปยังลูกชายครับและหลายครั้งก็จะกลายเป็นคำบ่นคำด่าซึ่งตรงนี้จะทำให้เด็กเครียดและเด็กเครียดก็จะทำให้เด็กไปพึ่งพายาเสพติดนะครับเพราะนั้นถ้าคุณแม่คนไหนรู้ตัวเองว่าตัวเองกำลังมีปัญหาชอบบ่นลูกหรืออะไรตามอาจจะต้องใช้การโคชชิ่งปลดล็อกเพื่อปลดปล่อยอารมณ์เพื่อปลดปล่อยปมในวัยเด็กครับเพื่อทำให้เขาเนี่ยสงบสุขกับสิ่งที่ลูกเป็นนะครับมีแม่คนหนึ่งนะครับที่เขาแบบว่าเขาชอบบ่นลูกนะครับบ่นลูกแล้วก็ลูกก็ไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือไปหา สิ่งต่างๆครับในวันที่ผมได้ coaching ปลดล็อกเขาสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาเหมือนกลับมาโฟกัสตัวเองนะครับแล้วละวางความคาดหวังในวัยเด็กที่เขาไม่ถูกเติมเต็มนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็สงบสุขกับลูกแล้วก็ลูกก็มาพูดกับเขามากขึ้นเข้ามากอดเข้ามาหอมทำให้ที่เกี่ยวกับยาเสพติดค่อยๆลดลดลดลงไปนะครับจนสุดท้ายก็คือเขาก็กลับมาเหมือนเล่นกีฬาเล่นดนตรีนะครับสิ่งที่เขาชอบนะครับเพราะนั้นพ่อแม่คนไหนนะครับที่อยากแก้ปัญหาลูกป้องกันลูกไม่ให้เกิดเรื่องนี้การแก้ปัญหาความสัมพันธ์ของพ่อแม่มีผลมากๆครับใครสนใจติดต่อมาที่ ไลน์ OA @coachadinan นะครับพิมพ์คำว่า PC เพื่อนัดเวลา coaching ได้เลยนะครับขอให้ทุกครอบครัวนะครับห่างไกลจากยาเสพติดนะครับและใช้ความรักนะครับนำพาที่ทำให้เด็กพ้นจากสิ่งไม่ดีเหล่านี้นะครับรักและห่วงใย Coach Adinan สวัสดีครับ